สวัสดีครับเฮียคิมวันนี้จะนำเสนอนะครับ รถยอดนิยมอีกหนึ่งยี่ห้อนะครับ ที่คนไทยนิยมมากๆนะครับเป็นรถ MG ZS นะครับ ตัวนี้เป็น 1.5X Sunroof ปี 2018 นะครับ รถมือคันนี้มือเดียวออกห้างนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,500 ซีซี 4 สูบ ระบบเกียร์อัตโนมัติ พร้อมกุญแจ keyless พวงมาลัย multifunction หน้าจอแบบสัมผัส touch screen พร้อม Navigator นะครับ และมีระบบ iSmart ของ MG มาให้ด้วยนะครับ เบาะหนังสีน้ำตาลตัดดำเดิมโรงงาน กล้องบันทึกภาพหน้ารถนะครับ หลังคาซันรูฟคันนี้ไมล์50,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับ รองรับ E20 และ E85 ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดทางเราก็ยินดีให้บริการนะครับสำหรับวันนี้เฮียคิมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ